สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักและคิดถึงทุกท่าน พบกับผม Yongyuth ในรายการลุงขอร้องวันละเพลงเพื่อ เป็นการอนุรักษ์เพลงเก่า ทุกวันครับพบกับผม Yongyuth ในช่วงบ่ายๆเย็นๆ จะเสนอเพลงเก่าๆเพราะๆนิ่มๆหวานๆ เพื่อให้ท่านฟังแล้วมีความรู้สึกสบายอารมณ์ไม่เครียด วันนี้ก็จะเสนอเพลงของพี่น้อยทูลทองใจ ในเพลงรักจนขาดใจรอสักครู่นะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับรักจนขาดใจครับ
พี่เป็นคนจนต้องทนทุกข์ใจ ดอกฟ้าที่ไหน เขาคงไม่มาแลเดียวพี่ เห็นอยู่แต่ดอกหญ้าพี่สักหน่อยน้องนา อย่าให้พี่ครวญกำสวนอ่อนภาพรักเฝ้ารอนที่อาวรณ์สวัสดีว่า หรือมีดอกหญ้าขึ้นบนกระถาง เกลียดที่มีค่า จึงได้จางสวัสดก็มอง อย่าไปทะยานหานขึ้นไปเทียมดอกฟ้า ตัวน้องเป็นดอกหญ้าหรือมีค่าเทียบแจกันทอง พี่นี้เป็นกายังมีกล้าไปหงเทียมรอ กลับมาพี่เถิดน้อง มาครองรักกับคนจน ค่ำคืนอาวรณ์หลับนอนตื่นตา เฝ้าคิดเฝ้าฝันรักคงมันซื่อสัตย์เหมือนต้น ถึงเป็นดอกหญ้าขึ้นริมถนน ที่จะอดทนเฝ้ารักจนที่ขาดใจ ค่ำคืนอาวรณ์หลับนอนเตือนกัน เฝ้าคิดเฝ้าฝันรักคงมันซื่อสัตย์เหมือนต้น ถึงเป็นดอกหญ้าขึ้นริมถนน ที่จะอดทนเฝ้ารักจนที่ขาดใจ เฝ้ารักจนที่ขาดใจ
ครับก็ได้จบจบลงไปแล้วนะครับในเพลงรักจนขาดใจของพี่น้อยทูลธงใจ ซึ่งผมได้เอามาถ่ายทอดร้อง ลงแผ่นซีดีเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ถ้าฟังแล้วเพื่อนๆมีของ มีความสามารถจะเก็บไว้นะครับปล่อยออกมาเลยเดี๋ยวของความสามารถของท่านจะเสื่อมไปตามกาลเวลา การร้องเพลงไม่มีโทษครับมีแต่ประโยชน์ คุณหมอบอกว่าการร้องเพลงช่วยให้สมองได้ทำงาน ป้องกันและบรรเทาอาการของโรคอัลไซเมอร์โรคซึมเศร้า โรคความเครียดได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นจึงขอแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆและลูกหลานๆที่รับชมคลิปนี้ ถ้ามีความสามารถร้องเพลงแบบไหนแบบใดตามถนัดนะครับ แล้วก็ช่วยส่งคลิปมาร่วมกันแชร์เพื่อเป็นการส่งเสริมเพลง ไทยลูกทุ่งหรือเพลงไทยสากลทั้งลูกกรุงทั้งเก่าและใหม่ เพื่อให้เพลง เพราะๆแบบนี้ได้อยู่กับคนไทยตลอดไป ก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับที่ให้ความสนใจติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับวันนี้ก็คงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในวันต่อไปขอขอบคุณครับสวัสดีครับ